วันนี้เรามาทำผัดสะตอกินกันครับ เมนูง่ายๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไป ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับ รอจนร้อนใส่เครื่องผัดลงไป ในเครื่องผัดผมจะมีกระเทียมกะปิพริกพริกไทยครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมูบดลงไป ผัดจนหมูบดเริ่มสุก พอหมูบดเริ่มสุกแบบนี้ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปหรือน้ำล้างครกก็ได้ครับ เร่งไฟแรงเลยครับ ตรงนี้ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรสหมู น้ำปลาเล็กน้อย อัตราส่วนผมเขียนให้ที่ท้ายคลิปเดี๋ยวเลื่อนไปดูได้ครับ ผัดจนหมูสุกดีครับ จากนั้นใส่สะตอลงไป สะตอผมจะล้างแล้วก็ผ่ากลางเอาไว้เป็นสะตอสดครับ ตามด้วยกุ้งสดครับ ใช้ไฟแรงผัดสักครู่แค่พอกุ้งสุก ไม่ต้องผัดนานนะครับ เดี๋ยวกุ้งจะสุกเกินไปจะแข็งและเหนียวไม่น่าทาน พอเริ่มสุกแบบนี้นี่นะครับ หน้าตาจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ปิดไฟได้เลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะบีบมะนาวลงไปสักซีกหนึ่งนะครับ ตัดรสเพิ่มความหอม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดสะตอกุ้งสดหมูสับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนครับ อัตราส่วนผมเขียนให้ที่ท้ายคลิป ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกกัน แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามรับชม